ถึงแล้วถึงแล้ว ถึงแล้วครับถึงแล้วครับ อยู่สเปลสเปลชั้นสองของฟิวเจอร์นะครับ อยู่สเปลชั้นสองแต่เวลานั้นก็อาจารย์พี่เอ็ม
อ่าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์เพ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้มาไงกันเนี่ย
เอ่อก็ว่าจะมารบกวนอาจารย์ รบกวนเป็นไกด์พาเยี่ยมชมตลาดนัดชุมชนขึ้นห้าง
อ๋อได้เลยค่ะ
ของเราหน่อยว่ามันเป็นยังไง เพราะว่าผมได้พูดแล้วว่า
ค่ะ
ผมจะพาพี่น้องประชาชน ผู้ที่สนใจโดยเฉพาะคนในจังหวัดปทุมธานีหรือจังหวัดใกล้เคียงมาเที่ยวฟิวเจอร์กัน แล้วก็มาเที่ยวตลาดนัดชุมชนขึ้นห้างกัน แล้วก็ในตลาดนัดเนี่ยมันมีอะไรบ้างมาจากไหน สินค้าของกินของใช้มีอะไรยังไงบ้างก็เลยจะมารบกวนอาจารย์ครับ
ค่ะ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทางฟิวเจอร์พาร์ครังสิตแล้วก็สเปลที่มอบโอกาสดีๆ
ครับ
ให้ตลาดนัดชุมชนขึ้นห้างคือเป็นการมอบตอบแทนคุณสังคม
ครับ ครับ
เพื่อที่เอาชุมชนต่างๆ ขึ้นมาบนห้างของดีแต่ละชุมชน
ครับ ครับ
ก็จะมีหลากหลายมีอีสานก็มีอีสานก็มา
อ๋อมามาจากหลายจังหวัด
มาจากหลายจังหวัดเป็นกลุ่มข้าว GI
จากหลายภาคด้วย
ใช่เป็นกลุ่มข้าว GI เป็นขนมตามท้องถิ่นขนมโบราณที่มีอยู่ในขึ้นห้าง
อ่าฮะอ่าฮะ
ก็ฟิวเจอร์ให้โอกาสพื้นที่ ก็จะมีตั้งแต่จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์มีทุกวันเลย
อ๋อครับ
ในตลาดนัดชุมชนขึ้นห้าง ปีนี้ก็เป็นปีที่ห้าแล้วที่ฟิวเจอร์
อ๋อห้าปีแล้ว
ห้าปีแล้วที่ฟิวเจอร์ให้โอกาสกับตลาดนัดชุมชน
ครับ ครับ
ครับ
ครับ แล้วมีสินค้าอะไรยังไงบ้างครับ ของกินของใช้
ก็อย่างถ้าถ้าเป็นร้านของอาจารย์จะเป็นร้านกลุ่มแปรรูปสมุนไพรขึ้นห้างก็เป็นจัดตั้งเป็นวิสาหกิจชุมชนทำชุมชนให้เข้มแข็งโดยใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงก็จะมีสินค้าอ่าเป็นพวกสมุนไพรแปรรูปก็เป็นยามงยาหม่องยาสมุนไพรยาสระผมทุกอย่างที่ครบวงจร
ครับ
และก็ยังมีของเครือข่ายของเฟิร์สเต้มาอยู่ในนี้ด้วยก็คือเป็น
อ๋อ
อาหารเสริมเพิ่มภูมิปัญญา อันนี้เป็นกลุ่มแพทย์แผนไทยค่ะ
อ๋อครับนี่เป็นสมุนไพรไทยเป็นกลุ่มแพทย์แผนไทยของเฟิร์สเต้
อ่าใช่ ใช่
ช่วงช่วงวิกฤตโควิด
โควิด ก็จะอยู่เบื้องหลังของการช่วยเหลือ
เฟิร์สเต้นี่เขาเขาอยู่เบื้องหลังของความช่วยเหลือเนาะ
ใช่อยู่เบื้องหลังการช่วยเหลือปัญปัญหาเรื่องโควิด
ครับ ท่านใดอยากรู้เรื่องเรื่องเฟิร์สเต้ลอง search ดูนะครับเฟิร์สเต้ภาษาไทยเลย
ใช่
นะครับ แล้วมีหมอแพทย์แผนไทยที่เป็นผู้ปรุงยาเองนะครับ และเป็นผู้เชี่ยวชาญเนี่ยอยู่ในนั้นจะบอกเรื่องโรคต่างๆสำคัญเนาะกรดไหลย้อนเบาหวานไขมันอะไรพวกนี้นะครับลองไปดูลองไปดู
ใช่มันเป็นมันเป็น ถูกต้องเลย มันเป็นกลุ่ม story ตั้งแต่ต้นน้ำเลยก็คือการวิธีการปลูกจนมาถึงวิธีสกัดค่ะ
ครับครับแล้วแล้วแล้วอย่างที่ว่าไม่มีเฉพาะผลิตภัณฑ์ของอาจารย์พิมพ์นะครับ
อ่าจากหลายอย่าง
จะมีของเครือข่ายอีกต่างๆมากมาย
มีค่ะยัง
เอามาร่วมกัน ไม่ได้แปลว่าคนคนคนหนึ่งมีแค่เจ้า
ได้ใช่เลย ใช่
เจ้าเอ่อมีของเจ้าตัว แต่จะมีของเครือข่ายมีของคนอื่นมาขายร่วมกันด้วย
ใช่ ใช่อย่างเนี้ยของพี่น้องเราที่ที่จังหวัดศรีสะเกษนี่ก็จะเป็นข้าวหอมมะลิข้าวอินทรีย์ข้าวศรีสะเกษเดี๋ยวพบกับผู้นำที่เอามาดีกว่าพี่เจริญค่ะเชิญค่ะ
ครับ อันนี้มาจากศรีสะเกษ
อันนี้จากศรีสะเกษเป็นข้าว GI
จังหวัดศรีสะเกษวิสาหกิจชุมชนศูนย์ข้าวชุมชนบ้านอุ่นแสง
อ๋อ เป็นวิสาหกิจด้วย
ครับ
เป็นอาหารสุขภาพ
ชุมชนด้วย และเป็นอาหารสุขภาพด้วย อันนี้เป็นข้าวที่ที่เราอ่าเขาเรียกอะไรนะข้าว
GI ครับข้าว GI เป็นข้าวกลุ่ม
อ่า
ไม่ได้ไม่ได้
ข้าวกล้องมีหลายอย่าง
โดย
ไม่ได้ขัดสีใช่ไหมแล้ว
ครับตรงนี้เป็นแหล่งปลูกข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาร้องไห้ซึ่งจด
อ๋อ ครับ
GI ของประเทศไทยและ GI สหภาพยุโรป ที่นี่เป็นออร์แกนิกสากล
อ๋อ
US Organic
โอ้นี่นี่นี่ครับนะครับ
ครับผม
แปลว่าข้าวข้าวเหล่านี้เป็นข้าวที่ไม่ได้เคลือบอ่าอะไรนะ
ไม่มีสาร
ไม่มีสาร
สารเคมี
เคมี ในขั้นตอนการปลูกการบรรจุ
ในขั้นตอนการปลูกการบรรจุด้วยนะครับ
อ่า
เพราะฉะนั้นท่านใดที่ยังไม่ได้มานะครับ ที่ชั้นชั้นอะไรครับอาจารย์
ชั้นชั้นชั้นสองค่ะ โซนสเปล
ชั้นสอง
โซนสเปล
เซ็นทรัล
โซนโซนสเปลนะครับ ที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตเพราะฉะนั้นต้องมานะครับ แล้วนี่
กระเทียมศรีสะเกษ
กระเทียม ศรีสะเกษเป็นกระเทียมแก้ว
โหต้องบอกว่า เป็นกระเทียมที่ผมว่ามันกลมกล่อมนะสำหรับคนไทยอย่างเราๆเนี่ยต้องกระเทียมศรีสะเกษอันนี้ขึ้นชื่อนะครับ ที่บ้านนี่ก็ใช้แต่กระเทียมศรีสะเกษนะครับ เพราะฉะนั้นแนะนำนะแนะนำนะ อันนี้คือของตลาดนัดชุมชนขึ้นห้างของจริงตัวจริงนะครับ ไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นพ่อค้าคนกลางไปซื้อมาขายแต่เป็น
เป็นสินค้า GI แล้ว
แต่เป็นสินค้า GI แล้วก็เป็นวิสาหกิจชุมชนที่เขามาขึ้นห้าง
ครับ
นะครับ อย่างที่อาจารย์พินได้เรียนให้ทราบไปแล้วนะครับ ครับ
ก็ยังมีอีกหลายร้านยังมีอีกหลายร้านถ้าเกิดไปทางนี้ก็จะเป็นพวก
มีอะไรอีกไหมครับ
เอ่อส้มโอ เป็นเอ่อพืชผักที่พี่น้องเกษตรกรเราปลูกแล้วก็มาขึ้นห้าง
อ๋ออันนี้ของอัมพวาอัมพวาครับ
ใช่ใช่ก็ขึ้นห้างเหมือนกัน
ครับอัมพวาอัมพวาครับ
ก็จะเป็นเครื่องจักสานของกลุ่มอีสานกลุ่มที่พี่เขาเอามา
อันนี้มาจากจังหวัดไหน
อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มศรีสะเกษกลุ่มอีสานรวมคลาสสิกของอีสานเราทั้งหมดเลย
ศรีสะเกษอ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
เป็นกลุ่ม
มีความหลากหลายของกิน
เป็นกลุ่มสามาชีพ
ของใช้ของสัมมาชีพ
ใช่ ใช่
ครับ ของทั้ง handmade นะครับ ที่ผลิตขึ้นมาจากมือนะครับ
ค่ะ
เรามีพวกผลมงผลไม้กรอบ
มีค่ะ
นะครับ มีต้นมงต้นไม้ มีขนมโบราณ
หลายอย่างเลย
นะครับมี
เดี๋ยวไปดูกลุ่มของพ่ออีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มเป็นในมูลนิธิชัยพัฒนาเดินเดินตามมานี่เลยค่ะเดินตาม
อ๋อครับ อ๋อเหรอฮะเหรอฮะมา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 
อันนี้ก็จะกลุ่มเป็นกลุ่มของมูลนิธิชัยพัฒนาที่เป็นโครงการของพ่อที่ขึ้นก็มีหลากหลายค่ะ
ครับ
จะมีหลากหลายจะเป็นพันธุ์ข้าวอะไรต่างๆ ก็จะมีข้าวเหมือนกัน
อืม
อันนี้จะเป็นกลุ่มสระบุรีที่กลุ่มเอ่อมูลนิธิชัยพัฒนาใช่ค่ะมูลนิธิชัยพัฒนา
อ๋ออันนี้มาจากสระบุรี ครับ ข้าวคุณยาย
ใช่แล้วก็จะเป็นข้าเป็นพืชผักที่ปลอดสาร
อันนี้เป็นของชาวบ้านเอง
เป็นของชาวบ้านที่จัดตั้งเป็นปลูกด้วยอินทรีย์
ปลูก อันนี้จะเรียกว่าปลูกกินเอง เหลือจากกิน
ก็เอามาขาย
แบ่งปัน เหลือแบ่งปันเอามาขาย
นี่เขาเรียกว่าเกษตรอินทรีย์นะคะ ไม่มีสารเคมีไม่มีสารตกค้างทุกอย่างจะเป็น
ว้าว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 ครับ นี่นี่ครับ นี่นี่นี่ยังไม่ทำมาใส่อะไรเลยยังสดอยู่เลยเห็นไหมครับ
ไม่ได้ใส่เลยใช่
นี่นี่คือคือผักที่ไม่มีสารเคมีนะครับ
ไปกินดอก
เพราะฉะนั้นเขาจะอยู่ตัวของเขาเซตตัวของเขาอยู่ได้นาน ไม่เหี่ยวง่ายนะครับ
อ่า
โอ้มีหลากหลายอย่างมากเลย
ใช่ อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่
นะครับ ด้านนี้นะครับ ด้านนี้
เครือข่าย อันนี้มาจากอีสานเราก็จะเป็นกลุ่มมา
หน่อไม้ดองท่านผู้ชม นี่หน่อไม้ดอง
หนองคายสกลนครอ่า
อ๋อทางภาคอีสาน
อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาพบกับเอ่อผู้นำของของพ่อแล้วก็คือนี่เป็นกลุ่มมูลนิธิชัยพัฒนาน้องสาว
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อันนี้มูลนิธิชัยพัฒนาที่เขาจะคุมแผงนี้อยู่
เอ่อ อ๋อเหรอฮะเหรอฮะ มาจากจังหวัด สระบุรีเหมือนกันนะครับ
ตั้งตั้งเป็นสหกรณ์ครับ
อ๋อสระบุรีนี่นึกถึงอ่าอ่าอะไรนะปีกล้วย
ตลาด
ตลาด
สระบุรี
หัวปี
หัวปี
ตลาดหัวปี
ค่ะ
ตลาดหัวปี อันนี้ก็เป็นวิสาหกิจ
อ่าเนี่ยก็จะมีเครื่องใช้ค่ะเครื่องใช้ผักต่างๆได้
ใหญ่นะครับ อ๋อ อันพูดที่ handmade ใช่ไหมฮะ
handmade ค่ะ
handmade มีเบาะรองนั่ง อันนี้มีผ้า เป็นพรมเช็ดเท้านะครับ ผลิตภัณฑ์ชุมชนขึ้นห้างจริง ๆ ครับ ไม่ใช่พ่อค้าคนกลางมาซื้อแล้วก็เอาไปขายไปกดราคาให้กับผู้ผลิตหรือหรือชาวบ้านประชาชนไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ อันนี้คืออยากจะให้เห็นชัดๆ
ค่ะ
แล้วอยากจะให้ทุกท่านได้ได้เห็นภาพเรามาเยี่ยมเรามาชมเรามาอุดหนุนกันนะครับ ของดีขึ้นห้างจากประชาชนจริง ๆ มีอยู่ในนี้ครับ
ที่ได้รับโอกาสจากพิชภาครังสิต
ครับครับก็ต้องขอบคุณฟิวเจอร์พาร์คด้วยนะครับที่ให้โอกาสนะครับ และมีอีกเยอะแยะนะครับ เดี๋ยวภาพจะจะ search ให้ทุกท่านได้เห็นว่ามันมีหลายหลายร้านอย่างมากมายเลยอยู่ที่นี่นะครับ แล้วก็อย่างที่อาจารย์พิมพ์เรียนไปแล้ว ว่ามีตั้งแต่วันอะไรนะครับ
จันทร์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์มีทุกวันเลยค่ะ
มีทุกวัน
อันที่น้องเขาเอามาที่เป็นขนมไทย
นี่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 ขนมไทยขนมโบราณ
ขนมไทยขึ้นห้างเป็นขนมโบราณที่เราหากินได้ตอนเด็กๆ
นี่อร่อยมากไส้กล้วย ไส้ฟักทอง อันนี้ไส้มันไส้ไส้เผือกใช่ไหมครับ
ทานมันม่วง
พันมันม่วงโอ้โหน่ากินมากน่ากินมาก
อ่านั่นนะก็จะเป็นหลากหลายที่น้องเขาทำ ขนมแบบสมัยใหม่ก็จะเป็นพวกคุกกี้พวกอะไรในการแปรรูปขนมไทย
ครับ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 
น้องก็จะเป็นคนทำเองก็จะมีอาหาร อาหารตรงนี้จะเป็นทั้งอีสานกลางใต้มีหมดเลยค่ะที่
เหรอ เรียกได้ว่ามาเดินเที่ยวห้างแล้ว อยากจะนั่งชิลๆกินอาหารอร่อยแบบบ้านๆแต่ปะอ่าแต่ปลอดภัยสะอาดปลอดภัยต้องมาที่นี่เลยนะครับ ตลาดชุมชนขึ้นห้างนะครับ มีข้าวเหนียวด้วย
มีทุกอย่างเลยค่ะที่เป็นอาหารอาหารอีสาน
เออมีข้าวเหนียวมีแกงอ๋อ โอ้นี่นี่นี่คืออ่า
แกงขี้เหล็ก
แกงขี้เหล็กนะครับแกงขี้เหล็กมีห่อหมก มีน้ำพริกบ้านๆด้วยโอ้โหห่อหมกไก่ห่อหมกหน่อไม้
ค่ะ
น่าทานมากผู้ชมท่านน่าทานมาก
ก็จะมีกลุ่มสมุนไพรก็จะเป็นดาวอินทรานะคะ จะเป็นดาวอินทรา
อ๋อนี่สมุนไพรนี่สมุนไพร
อันนี้เป็นสมุนไพรเป็นดาวอินทราที่ปลูกด้วยเอ่อปลอดสารเหมือนกัน
อ๋อครับ
อันนี้เป็นกลุ่มของวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์
อ๋อ
อ่าเป็นเพชรบูรณ์นะคะปลูกในที่เพชรบูรณ์แล้วก็เอามาทำเป็นชาทำอะไร
พูดพูดถึงดาวอินคานึกถึง นึกถึงอะไรนะของหมอฤทธิ์ที่แก้กรดไหลย้อนอ่ะ
ค่ะ อ๋อเอ๊ะเชียงดาผักเชียงดา
เชียงดา เชียงดา เชียงดาลองไปดูในคลิปนะครับ พิมพ์คำว่าเฟิร์สเต้เข้าไป แล้วผลิตภัณฑ์เชียงดานะครับ สุดยอดมากผมใช้แล้วกรดไหลย้อนช่วยได้ดีอย่างจริง ๆ ครับ
อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มไข่นะคะ จะเป็นฟาร์มไข่ไข่ไก่อารมณ์ดี แล้วก็เป็น
อ๋อ
เป็ดไล่ทุ่ง อันนี้จากน้องจากสุพรรณบุรี
อ๋อ จากสุพรรณครับ
อ่าจากสุพรรณบุรี อันนี้จากสุพรรณบุรีไข่เค็มเพื่อสุขภาพ
ครับ
ต่างๆอาหารการกินที่เราคัดสรรก็คือจากเอ่อเรื่องราวของพี่น้องเกษตรกร
อ๋อ
แล้วก็มาปลูกถ่ายจนมาเป็นรุ่น นี้ก็มาทำแปรรูปเป็นไข่เค็มเพื่อสุขภาพไข่เค็ม
นี่นี่
สมุนไพรไข่เค็มใบเตยมะม่วงหาวมะนาวโห
อ๋อพัฒนาแบบภูมิปัญญาชาวบ้านจากรุ่นสู่รุ่น
อ่านี่มะม่วงมา ใช่ ใช่ค่ะ
นะครับ จนมาทั้งถึงเจนนี้
ใช่นะครับ
ครับนี่นี่คือความนี่คือเสน่ห์อันอันดีงามของของวิถีไทยเรานะครับอ่าพัฒนาต่อยอดมาเรื่อยๆนะครับ
ก็จะมีกลุ่มเนี่ย น้องเขาทำไม้เลี้ยงเนี่ยก็จะมีเห็นไหมทุกอย่างจะขึ้นห้างได้หมดสามารถขายได้หมดเลย
อ๋อ ครับ
นะคะ ก็จะเป็นคนเล็กๆน้อยๆชอบจัดสวนอะไรต่างๆ
ครับ ครับครับ
ฟิวเจอร์พาร์คก็เปิดโอกาสให้ชุมชนขึ้นห้าง
แล้วราคาก็ไม่แพง
นำสิ่งดีๆมาราคาไม่แพงสามารถจับต้องได้
ราคาไม่แพง นี่นี่อย่างนี้แค่สิบห้าบาท
ครับ
แค่แค่สิบห้าบาทไม่แพงนะครับ ไม่แพงครับ ของกินนี่ขนมขนมของกรอบ
มีครับก็จะมีคุณตาคุณยายที่จะเอาพืชพันธุ์มานี่คุณยายก็จะทำพวกเมี่ยงคำ
อ๋อ
อ่าเมี่ยงคำคุณยายก็อายุแปดสิบเก้าสิบแล้วแบบคุณตาก็จะแปรรูป
อ๋อ ยังไม่เห็นมีเมี่ยงอ่าอ่าเมี่ยงเมี่ยงดอกบัวเนาะ
อ่าใช่
เราคนปทุมยังไม่เห็นเมี่ยงดอกบัว แต่ก็เดี๋ยวเดี๋ยวคงจะมีมาวนเวียนกันแต่ละวันแต่ละวันนะครับ
ก็จะเป็นเมี่ยงคำ นี่ก็มาปั้นกันให้เห็นก็คือเป็น
อันนี้ขนมไทยสาคูปากหม้อ
อันนี้อันนี้จากชุมชนอ่าแถวลาดหลุมแก้ว อ่าลาดหลุมแก้วก็
ลาดหลุมแก้วปทุมธานีเรานี่เองนะครับ
เป็นก็เป็นหนึ่งในของดีเมืองปทุมเหมือนกันเนี่ย ก็จะเป็นเนี่ยทำใหม่ๆ
อืม
สดๆจากเตาเลย
เจ้าเจ้าเจ้านี้เห็นบ่อย เขาจะไปในเรื่องของตลาดนัด
ใช่
อ่า วิสาหกิจชุมชนโอท็อปงานสำคัญสำคัญของจังหวัดนะ เขาจะไปบ่อยแปลว่าของเขาอร่อยครับ confirm
แน่นอนแน่นอน อันนี้ตำรับชาววังเลย
ของเขาอร่อย ครับครับ
ตำรับชาววัง
ครับ
ก็ยังมีขนมไทยนะ ขนมต้มอะไรต่างๆ
อ๋อของกินอร่อยอร่อยเก่าๆนะครับอ่าใครที่อยากกินโบราณ
เดี๋ยวจะพาไปดูอีกที่หนึ่ง อันนี้จะเป็นกลุ่มอ่ะนี่ก็จะเป็นอะไรที่
อ๋ออันอันนี้อะไรเนี่ย
สร้างชื่อเสียงให้กับปทุมธานีเราเหมือนกันเป็นกลุ่มวิชาสมาชีพผ้ามัดย้อม
ครับ
อันนี้ของอำเภอธัญญะเลยท่าน
อ๋อ รุ่งทิวาผ้ามัดย้อม
อ่า ใช่ อันนี้เจอกับผู้ที่มัดย้อมเลยเป็นหนึ่งเดียวที่
อันนี้ นี่ผมได้ข่าวว่ารุ่งทิวาผ้ามัดย้อมนี่คือปราชญ์เรื่องการย้อมผ้าเลยนะ
ปาดเรื่องการย้อมผ้า ปาดรู้เรื่องกับผ้าเนี่ยต้องเขาเลย
ครับ สวัสดี สวัสดีครับพี่รุ่งครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เขาเรียกว่าอะไรอะไรอะไรครับอย่างเงี้ย
อันนี้เป็นเป็นงานย้อมมือเป็นเป็นลายเย็บนะคะเย็บ
อ๋อฮะ
อันนี้จะเย็บทีละช่อเลยค่ะ เย็บทีละช่อทีละช่อถามว่ากี่ช่อให้นับตัวอันนี้
อ๋อฮะฮะฮะ
อันนี้ อันนี้เรียกว่าหนึ่งช่อหนึ่งช่อหนึ่งช่อ
อ๋อครับ
ค่ะ
handmade ทุกทุก
ครับ เป็น handmade
handmade ค่ะ
แล้วแล้วผ้านี้เป็นผ้าอะไรครับ
เป็นผ้าฝ้ายค่ะ
เป็นผ้าฝ้าย
ฝ้ายแท้เลยนะคะชมชมลาย
แล้วสีไม่ตกใช่ไหม สีไม่ตก
ไม่ไม่ตกแล้วค่ะ คือแรกๆในอ่าสีของเราเป็นสีที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมแรก
อ๋อ อ๋อฮะฮะ
ๆ มีตกบ้าง อ่า จากนั้นมาก็จะไม่ตกค่ะเนี่ย
อ๋อ ครับ
มีทั้งผืนทั้งผืนค่ะทั้งผืนจะเป็น
ครับครับสวยงามนะครับ เป็น handmade ด้วยที่สำคัญเป็น handmade และสีไม่ตก
ค่ะ
นะครับโน่นฮะแขวนอยู่ที่ลาวนะครับสวยงามสวยงามจริง
แล้ว ค่ะ แล้วสีของเราก็เป็นสีที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
ได้ได้รับ
อ๋อได้รับ
ได้รับการ
มาตรฐาน
ได้รับมาตรฐานการรับรองนะครับ
รับรองค่ะได้รับการรับรองค่ะ
ใครอยากได้ก็มาชมได้ศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์
ครับ อ่า
ศุกร์เสาร์อาทิตย์
รว รวมทั้งสามารถถ่ายทอดบอกสอน
ได้
ได้ค่ะได้ค่ะ
ได้นะครับถ่ายทอดบอกสอนได้ด้วยนะครับ รุ่งทิวาผ้ามัดย้อมเป็นโอท็อปอ่ ขึ้นห้างมาจากอำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานีนะครับอ่าแล้วก็เป็นวิทยากรถ่ายทอดบอกสอนในเรื่องการมัดย้อมผ้าด้วยนะครับถ้าใดสนใจต้องมาที่นี่นะ มาที่ตลาดนัดชุมชนขึ้นห้างฟิวเจอร์พาร์ครังสิตปทุมธานีเท่านั้นนะครับ
อ่าก็เด็กก็จะมีหลากหลายน้องแพนไปได้เลยค่ะ
ครับ เป็นไงบ้างครับ หลังจากได้ชุมชนเอ่อได้ชมชุมชนขึ้นห้างแล้วนะครับ ผลิตภัณฑ์จากชุมชนของจริงนะครับอ่าให้ทุกท่านได้เห็นแล้วว่าเป็นอย่างไรบ้าง ประทับใจชอบอย่างไรอาจารย์ครับ สรุปแล้วว่าอ่าตลาดนัดชุมชนขึ้นห้างเนี้ยอยู่ณ
อยู่นะฟิวเจอร์พาร์ครังสิตโซนสเปลชั้นสอง มีทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์มีทุกวัน
โซนสเปลชั้นสองครับทั้ง มีทุกวันเรียกได้ว่ามีทุกวัน
เปลี่ยนเปลี่ยนชุมชนไปเรื่อย
ครับ แล้วท่านใดที่อยากจะรู้เรื่องผลิตภัณฑ์ นะครับ อยากรู้เรื่องสมุนไพรอยากรู้เรื่องสิ่งแวดล้อม อยากรู้เรื่องอานวัตกรรมต่างๆ ที่เกี่ยวกับสมุนไพรการแปรรุงแปรรูปเนี่ย ไม่อยากเสียตังค์เดินมาเลยครับ มาหาอาจารย์พิมพ์ ตัวเป็นๆอยู่ที่นี่ครับ
ๆวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ค่ะ
แต่ว่าต้องมาวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะ มาพูดคุยมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันเรื่องสมุนไพรเนี่ยต้องอาจารย์พิมพ์นะครับ แล้วก็อีกท่านหนึ่งก็คืออ่าอ่าหมอนิดเนาะ
นอนิดค่ะ
เฟิร์เต้หมอนิดหมอแผนบริษัทเฟิร์เต้ครับ สองท่านนี้ก็เป็นท่านที่มีเป็นจิตอาสา เป็นนักพัฒนาเป็นนักปรับปรุงทำสูตรทำยาเกี่ยวกับสมุนไพรโดยตรง เพราะฉะนั้นท่านใดสนใจอย่าลืมติดตามในเพจในเฟซของเรานะครับเราจะมีข้อมูลด้วย
ปรึกษาปัญหาสุขภาพ
ด้วยทั้งปรึกษาปัญหาสุขภาพ วันนี้ขอบคุณอาจารย์พิมพ์มากเลยที่อุตส่าห์เป็นไกด์ให้แล้วก็ต้องขอโทษด้วยที่ไม่ได้บอกกล่าวเลยมาแบบมัดมือชกเลยนะครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณครับ ค่ะ
ท่านผู้ชมครับ อย่างที่เรียนนะครับว่าผลิตภัณฑ์สินค้าดีๆ เนี่ย ไม่ได้แปลว่าจะต้องหายากและราคาแพงเสมอไป ผลิตภัณฑ์ดีสินค้าดีสมุนไพรดี มีอยู่ที่นี่นะครับมีอยู่ที่นี่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตแล้วผลิตภัณฑ์ที่ดีที่มีคุณภาพ
ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต
ก็ไม่ได้แปลว่า เอื้อมไม่ถึงอยู่ไกลท่านนะครับ ผลิตภัณฑ์ที่ดีมีคุณภาพที่ประชาชนคนรากหญ้าเขาทำเขากินเขาใช้อยู่แล้ว เขามีคุณธรรมจริยธรรม เขาถึงกล้าเอามาขายเอามาแบ่งปันเอามาขึ้นห้าง เป็นตัวการันตีและบ่งชี้ได้ว่าผลิตภัณฑ์สมุนไพรไทยของเรานะครับ ไม่แพ้ชาติใดในโลกสะอาดและปลอดภัย ราคาถูกมีจริงครับ อยากรู้มาที่นี่ที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตทุกวันตั้งแต่จันทร์ถึงอาทิตย์นะครับสำหรับครั้งนี้คงจะขออนุญาตนำพาทุกท่านมาเยี่ยมชมไว้เพียงเท่านี้ก่อน ครั้งหน้าจะไปที่ไหนอย่างไรคอยติดตามในเพจของเรานะครับ สวัสดีครับ